นี่ครับมากลับมารับชมคู่เอกนำรายการกันเลยนะครับฝ่ายแดงครับเพชรสองคมศิษย์เจริญทรัพย์น้ำเงินชูชัยหรือว่าชื่อเดิมคือวังพรมเดชสิงห์ใต้นะครับคู่นี้เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับซุปเปอร์เฟเธอร์เวทครับอ่ะ
คราวที่แล้วเสียบยัดไส้ครับกินยกสี่ครับเพชรสองคมแต่ยกนี้ยกสามครับ ชูชัยบอกขอผมก่อนพี่เออ <laughs> ขอผมก่อน ตีเข้าไปครับ แทงซ้าย คราวที่แล้วสามยกที่ออกนำคือลูกจับลูกเทนะครับชูชัยครับ เที่ยวนี้ยกสามก็นี่เลยครับ ดวลเข่ากันหน่อยครับวงในสงครามอยู่ที่ตรงนั้น พยายามขวางหน้าพยายามเสียบเข้าไปครับ เพชรสองคมเตะขวาครับ ในครับลุยกันต่อ เก๋าแล้วก็เจ้าเล่ห์ทั้งคู่ ทีบ เอาดักเสียบไว้ก่อนครับชูชัย กดแล้วแยกมาครับ ขยับเข้าไปครับเพชรสองคม ชูชัยถีบไว้ก่อนครับ ดักถีบดักเสียบครับเพชรสองคมต่อยหมัดแล้วปล้ำตีแต่ในยังไม่ เข้าไปปล้ำแต่ยังไม่ตีครับ หมัดขวาครับนำเข้าไปแทงเข่าขวาครับแทงซ้ายคืน เสียบยัดเข้าไปครับแทงคืนครับ เตะซ้ายหมัดหนึ่งสองโต้ชูชัย โอ้สงสัยคู่นี้จะตัดสินกันที่ยกสี่เหมือนเดิมครับ หนังม้วนเก่าหรือหนังม้วนใหม่เดี๋ยวดูครับ ถีบไว้ก่อนเจอแข้งมาจับได้เกี่ยวได้เตะซ้ายคืนครับ แข้งขวาเพชรสองคมชูชัยเตะซ้ายหน้า แข้งขวาครับเพชรสองคม ชูชัยเตะซ้ายครับ นี่ครับดักเตะดักถีบครับเอาเจอแข้งซ้ายเบิ้ลของชูชัยโต้ขึ้นเหมือนกันนะครับ วงในครับ วงในครับแม่เข่าพยายามยัดเข้าไปครับเพชรสองคม
นี่ครับ ว่า เขาบอกว่า เสือเท่าแต่ยังไม่เท่าเลยนะครับว่ายังสภาพร่างกายเปรี้ยนิ่งหน่องอยู่เลยเพชรสองคมอ่านี่มาตอนนี้อยู่ที่รุ่นน้องอย่างชูชัยแล้วครับมาบทเบียดมาให้เพชรสองคมยุบย่นได้หรือเปล่าครับโอ้โหแม่แต่ถ้ามามาแบบเป็นช่วงๆไม่ต่อเนื่องนี่โอกาสทำให้เพชรสองคมยุบนี่ไม่ง่ายครับ
โอ้ไฟที่แล้วยกสี่นะเดินปล้ำอย่างเดียวนะครับยกนี้อาศัยลูกเก่านะครับชกในเกมตั้งรับคอยโต้ สวยๆนะครับดูว่าชูชัยเองก็เดินนะครับขยับเข้าไปซ้าย เอาละครับพยายามจะฮึดนะครับยกนี้นะครับชูชัยออกมาเดินต่อยหมัดดักแทงสวยๆเอาละครับโดนเหมือนกันนะครับสองคม ไม่ใช่ไม่โดนขยับเข้าไปเอาจะเหมือนไฟที่แล้วหรือเปล่านะครับยกสุดท้ายนี่ต่อยได้ลุ้นเลยครับ
โอ้โห เหมือนคราวที่แล้วเลยครับ หมัดยกห้ามีเสียวอีกแล้วครับเดี๋ยวดูครับว่าเพชรสองคม ความเก๋าความเขี้ยวลากดินของแกครับ คุมอยู่ไม่อยู่ครับ แต่จังหวะเมื่อสักครู่รัดไว้ก่อนตีไว้ก่อนครับ อ่าชูชัยหรือว่าวังพรมครับ หมัดหนึ่งสองทิ้งเข้าไป อ่า เอาอีกสักหน่อย มีอีกหรือเปล่าครับมีอีกหรือเปล่าครับกอดไว้ดีกว่าครับ ให้เพชรสอง ทรัพย์ครับ ลูกศิษย์ของพี่วีครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่อง เก๋าเหลือเกินครับ